ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่พระเมรุมาศจำลองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งมีการนำดอกดาวเรืองนับหมื่นต้นมาประดับตกแต่งบริเวณโดยรอบนอกจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ยังได้นำข้าวหอมมะลิและหญ้าแฝกมาประดับบริเวณทางเดินเข้าพระเมรุมาศจำลองด้วยค่ะ ที่บริเวณมณฑลพิธีวัดสุปัตตนารามวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นที่ตั้งของพระเมรุมาศจำลองโดยกระทรวงมหาดไทยได้ก่อสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนของจังหวัดอุบลราชธานีใช้ถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 26 ตุลาคมนี้กำลังได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นพิเศษค่ะในการมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนงานพระราชพิธีจะเริ่มขึ้นเนื่องจากขณะนี้ได้มีการประดับตกแต่งบริเวณสถานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยต้นดอกดาวเรืองนับหมื่นต้นซึ่งกำลังออกดอกเหลืองบานสะพรั่งสวยงามไปทั่วบริเวณ โดยเจ้าหน้าที่กองช่างสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นผู้รับผิดชอบดูแลได้ติดตั้งระบบไอน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นดาวเรืองตลอดเวลานอกจากนี้นะคะยังได้นำเอาน้ำมารดเสริมเพื่อลดความร้อนจากอุณหภูมิและแสงแดดในช่วงเวลากลางวันด้วยค่ะส่วนที่บริเวณสวนไม้ดอกที่จัดทำเป็นแนวทางเข้าไปสู่พระเมรุมาศจำลองยังได้มีการนำเอาต้นยางนาซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีและนำต้นข้าวหอมมะลิที่กำลังออกรวงรวมทั้งหญ้าแฝกมาร่วมจัดเป็นสวนไม้ดอกสลับกับดอกดาวเรืองเพื่อต้องการสื่อให้ประชาชนรับทราบถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9ตลอดช่วงรัชสมัยที่พระองค์ได้ทรงให้ความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งข้าวซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักสำคัญของประเทศไทยหญ้าแฝกเพื่อการใช้ประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินบริเวณรอบๆแหล่งน้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการนำเอาอ่างบัวมาประดับบริเวณริมทางเดินเพื่อเพิ่มทัศนียภาพและสื่อถึงความเป็นเมืองดอกบัวซึ่งเป็นความหมายของคำว่าอุบลตามชื่อจังหวัดด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าของพระเมรุมาศจำลองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังได้ประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับประชาชนที่มาร่วมบันทึกภาพนะคะให้รักษาความสะอาดแล้วก็แต่งกายด้วยความเหมาะสมค่ะช่วงนี้กลับไปที่ทางสถานีค่ะ